สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคน วันนี้จะพาพ่อแม่พี่น้องไปหาเลาะหาอยู่หากิน บ่ได้ไปไกลดอก มาหาอยู่แถวเดินไห้เดินหน้า เฮาเองนี่แหละ จะพาพี่น้องอันไปเลาะเก็บเห็ด เห็ดเดินอ้อฝนตกแล้วนะ เฮาไปหาเลาะเก็บกันเนาะ ไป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 น้ำกันเด้อพี่น้องเด้อติดตามอ่ะปุ๊บก็เห็นปุ๊บเลยได้เนี่ย สุ่มนี่เห็ดนะ สองดอก กำลังงามๆเลย งามงามงาม อืม กำลังจูมกำลังแกงแซ่บเลย ขาลุดออกตัวน้อย เห็นป่ะพี่น้อง ถือว่าพอมีเลยพี่น้องเลย ไปเดิน ตัวบานก็มีตัวจูมก็มี เห็นป่ะ มันกำลังอ้อ นี่จำดินยังเป็นจูมอยู่ ถือว่าเฮ็ดนี่ก็ แซ่บอยู่ได้พี่น้องเลย อยู่บ้านเนาะบ้านนาเฮาปีนึงก็ได้กินแต่ช่วงนั้นฝนตกใหม่ๆนี่แหละ ดอกบานแล้วก็มี จูมน้อยๆกำลังงามเลยนี่นะ ตัวเป็นจูมมันจะแกงแซ่บ กำลังจูมกำลังงาม นี่นี่ดอกนี่ก็อ๋อตัวนี้จากบานเนี่ยนะ พื้นมัน พื้นดอกมันจะเป็นสี สีอย่าง <laughs> โอ้นี่ดอกนี้ หลายหลายหลาย เป็นจูมงามๆเลย เห็นบ่เห็นบ่ พูดนะแถวนี้หลายหลาย คือว่าหลายเห็ดนะ หลายหลายก็ต้องเอาอยู่นี่ เด้ เด้ เก็บไปเลยเลย สุ่มนี่ถือว่า สามดอกสี่ดอก สามดอกนี่ สี่ดอกนี่ ถือว่าออกหลาย พอได้แกงอยู่ดอก มาเด้อมาเด้อเก็บเห็ด เก็บเห็ดเดือน มาเก็บเห็ดเดิน โอ้ออกเป็น ทุกคน ออกเป็นหมู่เป็นหมู่เด้อ มันบานๆแน่ละตัวนี้ ถือว่าสำนี้ก็พอพอแกงได้อยู่แซ่บอยู่ เห็นบ่ หนึ่งดอก ต่อไป สองดอก สามดอก สี่ดอก ห้าดอก หกดอกโอ้เลี่ยนกันอยู่ มีแต่จุ่มๆมันลงมาดิ เอามาแกงพอดีแซ่บเลยตัวนี้ เห็นว่าพี่น้องสุ่มนี้สามดอก ถือว่า งามเลยบานก็บานบ่แห้งไปเลย ถือว่างามงาม สุ่มนี้สามดอก ดอกเยอะๆเลย แต่มีดอกเยอะๆนี่ สุ่มนี่สามดอกมีแต่ดอกเยอะๆงามๆหมด คักเลย ถือว่า เก็บมามื้อนี้ได้หลายเติบซำนี้แหละเห็นบ่ อันนี้ก็เฮ็ดค่อนทางนี่เนาะ นะมีแต่ กำลังงามเลย ถือว่าได้หลายได้พอแกงเลย